มาครับ มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นครับผม แก๋งบวบใส่ป๋าหลิมนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม JoyJoychannel นะครับ วันนี้เฮาก็จะมาทำเมนูแก๋งบวบใส่ป๋าหลิมนะครับ นี่ครับ ป๋าหลิม หรือว่าปลาช่อนนะครับ นี่ก็เป๋นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกก็ตำใส่พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็กะปิ ตะไคร้ เมล็ดผักชี หอมขาว นี่ก็เป๋นโหระพานะครับ นี่ก็บวบนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเฮาไปลงมือแก๋งบวบใส่ป๋าหลิมเลยครับ ตั้งน้ำหื้อเดือดๆ ครับผม เดี๋ยวเฮาก็เอาน้ำพริกเข้าใส่นะครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับ ใส่พริกแกงลงไปเลย นี่ครับ น้ำเดือดๆ ใส่หัวป๋าไปเลยครับ มันจะได้บ่คาว ใส่ป๋าครับ นี่ครับ ใส่บวบลงไปเลย ง่ายๆ ครับ แก๋งบวบใส่ป๋าหลิม รอหื้อแก๋งเดือดครับ น้ำแก๋งเริ่มเดือดแล้วครับผม หอมขนาดครับ แก๋งบวบใส่ป๋าหลิมนะครับ หรือว่าแก๋งบวบใส่ปลาช่อนนะครับ ทำกิ๋นเมือง เยียะง่ายๆ ครับ บวบนี่ก็ปลูกเองนะครับ เก็บแถวบ้านสวนนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน ปลูกไว้กิ๋น ปรุงรสด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่ครับ เนื้อป๋า ใส่ไปเลยครับ นี่ครับผม หอมน่ากินมากเลยครับ แกงบวบใส่ปลาหลิม แกงเมืองเมืองเนี่ยครับ ลำ แกงก็น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่โหระพาลงไปเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ แกงบวบใส่ปลาหลิมนะครับ พริกจีครับ พริกจีโรยหน้าไปเลย เรียบร้อยครับผม แกงบวบใส่ปลาหลิมนะครับ หรือว่าใส่ปลาช่อนนะครับ มาครับ มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม จี่พริกหนุ่มลอยเลยครับ แซ่บๆ ลำๆ แกงแบบเมืองๆ นะครับ